ดีครับ กลับมาอยู่กับผมกันแล้วนะครับผม วันนี้ผมจะพาท่านผู้ชมมาเล่นเกม Grow a Garden ซึ่งผมไม่ได้อัดนานมากผมไม่ได้เลยนะครับ ผมขออนุญาตเปลี่ยนชุดนะครับผม ที่ผมบอกว่าพิมพ์คำว่า EUA XD8 แล้วผมจะให้ของนะครับผมก็เปลี่ยนกฎนะครับผม ผมเห็นอะมีคนแอดผมมานะครับผมชื่อว่า EUA XD8 นะครับผม ผมขอเปลี่ยนนะเปลี่ยนเป็น เข้าเสนอนะครับผม ขอเปลี่ยนเป็น วิธีการเป็น ชื่อ ผมจะให้ท่านผู้ชมตั้งชื่อ ผมจะให้ท่านผู้ชมเขียนนี้นะ EUA XD8 แล้วก็ slash แล้วก็ชื่อตัวเอง ที่ต้องการใน Roblox ครับผม ชื่อตัวเองใน Roblox นะ ชื่อที่ต้องการเลยแล้วก็ EUA XD8 slash ชื่อที่ต้องการนะครับผม ได้เลย ครับผม ก็จะประมาณนี้ก่อน เราไปดูของกันว่าเรามีชีวิตอะไร ขายไหมเจ๋ง รู้สึกว่าจะไม่มีนะครับผม ลองไปดูชีตกันอีกรอบ จะไม่ทัน จะมาหาของแจก หาของแจกท่านผู้ชมว่าจะเอาอะไรดีนะครับผมในคลิปนี้ มีอะไรแจกไหม แจกสัตว์ได้มั้ง แจกสัตว์ แป๊บนึงนะครับผมเดี๋ยวผมขอหาสัตว์มาแจก ท่านผู้ชมก่อน สัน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  ไป อยู่ไหนเนี่ย นี่ โอเคนะครับผม ผมจะแจกตัวนี้เลย น่ารักแบบคิตตี้คิตตี้ นี่เลยนะครับผม ผมจะแจกไก่ตัวนี้ที่ได้มาจากอีเวนต์นะครับผม มองตามได้ไหม โอเคนะครับผม เดี๋ยวผมจะมาจุดนี้เลย ถ้าใคร add ผมนะครับ ผมชื่อ EUA 8880 ในเกม Roblox นะครับผม นะ แล้วก็ท่านผู้ชมก็เขียนชื่อเป็น EUA XD8 slash แล้วก็ชื่ออะไรก็ได้นะครับผม ได้เลยนะ ผมขออนุญาต ให้อาหารสัตว์ผมก่อนนะ ไม่งั้นไม่โต ช่อง EUA XD8 ก็มีแจกเหมือนกันเนาะ ช่องอื่นเขามีแจก ช่องนี้ก็ต้องมีแจกด้วย แล้วถ้าผู้ติดตามผมนะครับถึง 50 ซับนะครับผม ผมจะ สรรหาพวก ผลที่โหดที่สุดที่ผมเก็บจะมาได้ ผมถึง 50 ซับเดี๋ยวผมจะ คนไหน ที่กดถ้ามาถึง 50 ซับนะครับผม ถ้าใครตั้งชื่อผมให้เลย ของโหด ไข่นี่ไม่ค่อยดีจะได้ไข่บิ๊กติ๊กเองอะ ผมอยากได้จิ้งจอกครับผม ถ้าท่านผู้ชมนะครับผมใจดี ท่านผู้ชมใจดีนะครับผมถ้า ท่านผู้ชมได้เข้ากับผมก็ช่วยบริจาค จิ้งจอกให้ผมหน่อย นี่คืออะไร4 ล้านเพื่อน ผมมีเงินตั้งแสนล้านจะไม่ซื้อก็ไม่ได้ ไม่มีราคาละ ผมงงแล้วครับผมอันนี้มันคืออะไร ผมไม่รู้จริงๆนะครับผมถ้ารู้ก็ช่วยคอมเมนต์ ใต้ล่างคลิปนี้ให้หน่อยนะครับผม นะครับ แล้วผมขออนุญาตไปทำ อาหาร ให้หมูกิน ให้เชฟหมูกินนะครับผม หาผลดีก่อน กระตุ้ เกิน เอาผลนี้เลย แล้วก็ เอาผลเรืองแสงนี่ เก็บไว้ บั๊กอีกแล้ว จะบั๊กอะไรนักหนาเนี่ยเก็บก็เก็บแล้ว โอเค โอ้เสียดายจังเลยอะ ราคากี่บาทเช็คหน่อย แต่แพงมาขายได้เป็นเศรษฐีเลย 5 ล้าน ผล5 ล้าน ผล5 ล้าน แลกกันได้ ไปทำอาหารให้หมู หมูชอบอะไรอย่างเงี้ย โอ้โห ดูสิครับ หมูมันส่ายหัวบอก ไม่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 เพื่อนนายไม่อยากกินถั่วแล้ว ดูดูหมูส่ายหัวเลยครับผม หมูมันส่ายหัวแบบไม่เอาไม่เอาไม่เอานี้ดูเงี้ยงงยัง ดูหมูมันส่ายหัว หมูมันไม่อยากกินถั่ว เพื่อนถั่วมีประโยชน์ เพื่อนนะ ส่ายหัวงอกแงก ดี โดนัทเหรอใช่ไหมต้นโดนัทแล้ว ใจมาก ใครไรใช่ อู้สวัสดีเพื่อน โอ้ นายจะมีของอะไรให้ฉันไหม นะเพื่อน นายมีของอะไรใช่ไหม อะไร อุ้ยอ่านไม่ออกอ่านข้างบนดีกว่า Can I have some พิซซ่า โอเค ไม่ไม่ไม่ no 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 N อยู่ไหน เฮ้ยเนี่ยมัน on เดี๋ยวมัน on หรือ no นะเดี๋ยวก่อนนะพิมพ์ผิด เอ้ย no no เฮ้ยนะ โอ้โหพิมพ์ผิด no one one อะไรอ่ะ ไหนโดนัท พิซซ่าไหน เนี่ย โดนัทเนี่ย เพื่อนที่นายอยากได้ นี่ใช่ไหม โดนัทหรือพิซซ่าเพื่อนนายขอพิซซ่าไม่ใช่เหรอ อ๋อเนี่ย เนี่ยที่นายอยากได้ เพื่อน นายกระโดดสิ นายไหนเพื่อน เอ้า เพื่อนอยากได้อะไร โอเค มาดู ราคาผลโดนัทต้นนี้กัน โอ้11 ล้าน ก็ได้ เก็บอันนี้ดีกว่า ผมอยากได้แรคคูนจังเลยอะ ผมบอกก่อนนะครับผม ผมสายฟรีนะ ไม่ใช่สายเติม Robux นะครับผม ผมฟรีเนาะ ถ้าใครใจดีแล้วก็ติดตามผมอยู่ตอนนี้นะ ผมขอแรคคูนหรือจิ้งจอกก็ได้นะครับผม ผมขอเถอะแรคคูนจิ้งจอกแมลงปอ ขอเถอะครับ ผมอยากได้แรคคูนมาก ถ้าใครติดตามผมอยู่ตอนนี้ก็ดูคลิปนี้นะ ผมขอแมลงปอขอแรคคูนนะ แมลงปอนี่ไม่ต้องก็ได้ เอาแรคคูนก็พอ หรือจิ้งจอกก็ได้นะ จิ้งจอก ผมเอาไปแลกกับเงินแสนล้านเลย ที่จริงผมมีจิ้งจอกครับผม แต่ผมเอาไปแลกกับเงินประมาณ1ทีแหละ ทีนะครับผม ผมเสียดายจิ้งจอก ไม่ได้เก็บอันนี้นานละ ติดอันนี้เยอะเลย ทำไมเป็นสีแดง โอ้ยเก็บยาก ดูซิชุดนี้ขายได้กี่บาท ต้องเก็บตังค์ อุ้ย มีคนให้สตรอเบอรี่ เพื่อน คนจน เพื่อนสตรอเบอรี่อย่างนี้ใช่ไหมเอาหรอกนะ แต่ฉันจะให้ผลกับนายนะเพื่อน ผลอะไรดี จะให้ผลนี้กับนาย คนจนเขาคงอยากได้ ผลนี้นะเพื่อน ไม่เลือก ไม่เลี่ยงมากนะ อู้ อู้ อันนี้กี่บาท How much? 3 ล้านอ่ะ ไม่ค่อยแพง อ่ะเพื่อน เอานี้ไปเลย ที่นายอยากได้ นี่ใช่ไหม เอาอันนี้ไปด้วย เอาอันนี้ไปเพื่อน คนใจดี ผมยอมแลกกับอะไรก็ได้เพื่อจะได้แรคคูน ผมขอนะครับผม คนที่ติดตามอะ ผมขอแรคคูนอยู่ ตอนเนี้ย ผมขอแรคคูนเด้อ ผมก็หาเงินไม่พอ ทีละ 500 500 24 ชั่วโมงก็ไม่รู้กี่บาท ขอร้องครับผม ใครติดตามมาอยู่ตอนนี้แล้วก็รวยๆ Grow Garden ไปซื้อแรคคูนให้ผมเถอะ ขอร้องมาก ผมเล่นสายฟรีมาถึงขนาดนี้ก็เยี่ยม โอเคนะครับผม สำหรับวันนี้ขอจบไปเพียงเท่านี้ พบกันใหม่โอกาสหน้า สวัสดีครับผม